สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ พามาเบิงว่า กวางกิน ใบแคดอกแคบอค่ะพี่น้อง กินนะคะ ไม่เหลือเลยนะคะ นี่กำลังกินนะคะเขาก็ตัดลงมานะคะ ต้นแคทั้งนั้นเลยค่ะ <laughs> หาหญ้ายากเอาแนวอื่นเสริมพี่น้อง ค่ะ เอาแนวอื่นเสริมไป หาหญ้ายาก นี่ ข้อกำไร ข้อกำไรนะคะ จ๊ะเอ พวกหนูได้น้องแล้วนะลูก ได้น้องมาหนึ่งตัว ชื่อน้องเอวา เนี่ยค่ะ กินดีอยู่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง FC ที่รับชมคลิปนี้ขอให้มีความสุขในการรับชมนะคะ มีความสุขกายสบายใจ ปลอดโรคปลอดภัยกายใจแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ กินดีค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องที่สนใจจะเลี้ยงกวางสามารถโทรมาได้นะคะ เรามีพ่อแม่พันธุ์ให้นะคะ แต่ไม่ใช่เด็กในฟาร์มเรานะคะ เรามีจุดพักกวางที่อื่นนะคะ อันนี้เป็นกวางตัวอย่างเฉยๆจ้า ขอบคุณค่ะ กวางตัวอย่าง โทรมาได้นะคะ โทรมาจะดีกว่านะคะ หากสนใจพ่อแม่พันธุ์กวางไปเลี้ยงนะคะ 0963956551 ค่ะ 0963956551 กวางกินนะคะ ต้นแค ดอกแค ใบแคนะคะ มาลูกออกมาเลย เอมมี่ออกมานะคะ
อินดี้เล่นน้ำบ่ อินดี้มันเล่นน้ำบ่
แม่นจ้ะ
เขาสิรุดแล้วมันก็เล่งแน่นอนเนี่ย เล่งนะแม่ เขารุดมันก็ห่าวเด้
เขาใกล้หลุด เขาอินดี้ใกล้หลุดแล้วลูก นี่เราปล่อยน้องไอซ์ออกมากินกับเขานะคะ แม่กวางนะคะ ต้องเร่งที่ดีก่อนว่าโตใดเป็นน้องไอซ์ เอาขันเจ้าจื้อได้ก็เฮียอ้น
เอาแม่เจ้าจื้อได้เอา โตใดออกลูก
เออ ใครก็สีซ่อมนมนี่แหละ
ฮะ
ใครสีซ่อมเอานมนี่แหละ โตไดวัว
พี่
ฮะ โตนี่มั้งนี่นี่
เออตัวนั้นล่ะ
นี่ล่ะตัวนี้แหละค่ะ
มันมีสองตัวสิคือกันล่ะเขา
น้องไอซ์ตัวที่เพิ่งออกลูกนะคะ
ตัวหูบ่แวงก็มีแค่นี้ล่ะ แล้วนอกนั้นก็ มาลูกผสม
มาลูกผสมนะเขาจือได้อยู่
มันไง นี่ตัวนี้ว่า ตัวนี้หูแวงบ่แม่น
บ่แมนบ่แมนโตนั่นละ โตที่กินอยู่แยกหมูกินนั่นละ
หูแวงสองแล้วก็มาลูกผสมสาม เป็นไง
แล้วก็น้องไอ
หูบ่แวงมันจะคู่กันตัวนั้นน่ะ มันจะคู่กัน สองตัวน่ะ
ไปค่ะพี่น้องเขาไปซองเบิง กวางหน่อยจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ กวางน้อยน้อยน้อย มาเด้อเด็กๆมาเด้อ กินหมดกับพี่น้องให้เจ้ากินง่ายใบไผ่ก็กินจ้ะ จ๊ะเอ จ๊ะเอทำไมไปแอบอยู่ตรงนั้นล่ะลูก ฮะ ทำไมไปแอบอยู่ตรงนี้ล่ะฮะ ไม่เป็นไรนะคะพี่หมาไม่กัดหรอกพี่หมาออกไปน้องกลัว พี่หมาชิไม่กัดหรอกลูก เอามาเล่นเป็นเพื่อนเราเลยเนาะ น้องเกลือ น้องกลัวอย่ามาทำอะไรน้องนะ <laughs> นี่ไอวี่ อย่าทำอะไรน้องนะลูกไอวี่ เอ้ย น้องเกลือ ไม่กลัวหรอกค่ะคนสวยไม่กลัวหรอกลูก <laughs> นี่ ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณาฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์บ๊ายบายค่ะ